สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand และ Channel YouTube IMANE Thailand นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในกลุ่ม B นะครับระหว่างมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับพบกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ผู้ตัดสินอาจารย์เสรีสุขสำราญให้สัญญาณครับจุฬาเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับบุกจากขวาไปซ้ายในชุดขาวนะครับ ไหลมามหัคพันธ์ลูกนี้จิ้มมาที่เมธานีเพื่อนขอรอแล้วครับมีโอกาสพงศกรลูกนี้ไปไปเสาสองเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห จะผู้เล่นหมายเลขสิบครับเมธานีเจริญสง่าครับโอ้โหเบิกสกอร์ให้เกษมบัณฑิตขึ้นนำจุฬาลงกรณ์แล้วครับ ดูอีกครั้งครับพงศกรน้อยแดงตาเหี่ยวจริงๆครับมองเห็นแล้วครับจุดนัดพบ เมธานีเจริญสง่าก็แปลง่ายๆเข้าไปครับลูกนี้ จุฬายัดเข้ามาทันทีครับ โดนดักไว้ มหคพันธ์มาเองแตะมาแล้วหนึ่งด่านสองด่านมหคพันธ์เพื่อนคอแล้วครับโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้สองประตูต่อศูนย์แล้วครับลูกสวนกลับสุดสวยเลยครับ โอ้โหสวนกลับต้องชม นี่ครับมหคพันธ์พามาแล้วป้ายมา ยาวมันยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ สิบนาทีสองประตูไปแล้วครับเกษมบัณฑิต ให้กับ ณัฐมันลูกนี้โอ้โห โดนสองลูกด้วยครั้งครับลูกยิงของณัฐมัน แต่ยังไม่ผ่านคนนี้ครับ คืนมา ออกไปด้านซ้ายครับ เบิ้ลมาลูกนี้จะยัดเข้ามายังไม่ได้ครับสุดท้ายโอ้โห มาดูจังหวะนี้ครับ มหคพันธ์ครับยิงจังหวะแรกก็ยังไปติดครับ บอลยังเด้งหาเจ้าตัวนะครับสุดท้ายครึ่งมาแล้วก็ แปรด้วยขวาครับบอลไปชนคานครับ อดิศร อุกิตยังต่อบอลกันอยู่ครับ แล้วก็มีโอกาสได้สับซ้าย อย่างในลูกเตะมุมครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดูสับซ้ายลูกนี้ครับทวีวัฒน์ศรีสุขครับ บอลไปตรงตัวทางนรเศรษฐ์นะครับ ไหลให้ปาการเบิ้ลขึ้นมาฮัมชิ่งสวยครับลูกนี้ล้มไปแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเน่งเน่งลูกนี้โอ้โห super save เลยครับนรเศรษฐ์ ต้องมีจุกบ้างแล้วครับลูกนี้เซฟช่วยทีมได้เลยแล้วครับไม่ให้เสียประตูที่สาม นี่ครับขวานี้หึงวาดมาแต่ไกลครับณัฐวุฒิชูทัพ เต็มลิ้นปีครับ ดุษฎีครับ ออกมาครับณัฐวัฒน์ดุษฎี เล่นกับณัฐวัฒน์ จะให้ดุษฎีโดนฉกไปดูนี้ยังได้อยู่เอ้าฉกไปคืนมีโอกาสเหมือนกันครับโอ้โห ออกมาแล้วดุษฎีวิ่งไปขอแล้วลูกนี้จิ้มออกมาได้สวยครับ ดูครับลูกนี้ ณัฐมันครับจิ้มด้วยขวา ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ ไหลให้ดุษฎีบุญมายังติดเซฟของนรเศรษฐ์ อีกสามสิบสามวินาทีนะครับสลับในครึ่งแรก ดูครับคิกอิน ไหลมาดุษฎีวาดขวา เต็มข้อเลยครับ ต้องทุบออกไปครับ ทางนรเศรษฐ์ครับ ไหลมาลูกนี้ดักได้ครับจุฬาพยายามจะสวนเร็วสุดท้ายโดนบีบแล้วเอาตัวรอดขึ้นมาได้ครับ นกรออกมาให้ โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้มีสวยเหมือนกันครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้ประตูจากการยิงของผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ปิยศักดิ์พาชอบ
นานๆมาทีแต่ลูกนี้สวยจริงๆครับ ดูครับ ปิยศักดิ์ครับ ขวาลูกนี้ แสกหน้าเข้าไปเลยครับ โอ้โห
ครับผลการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
แต่มาช้าหน่อยครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ เกษมบัณฑิต
มันจริงๆนะ
ขึ้นนำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสองประตูต่อหนึ่งนะครับ สินสัญญาแล้วครับ เกมเริ่มครับ โดนโฉกไปแล้วครับจุฬาพามาครับนัทสนันลูกนี้โอ้โห ดูลูกนี้ครับ หลุดไปแล้วครับแต่ยิงยังไม่ผ่านวชิรวิทย์ครับ ปากการไหลให้นกรลูกนี้โอ้โห ปากการครับ ไหลมานกรเหมือนเดิมครับ ให้ปาการเข้ากลางมานกรมีพื้นที่โอ้โหจับบอลลั่นไปครับ อืมพลาดโอกาสไปเลยครับ ลูกนี้ของจุฬาครับ ดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับ จังหวะยิงของนกรครับโอ้โห เข้ามาที่อุกิจตรงกลาง อุกิจ จะพลิกมา จุฬาสวนขึ้นมาแล้วครับเสาสองมีเพื่อนแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อสองครับแก้เกมมาดีมากครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับโอ้โห นี่ครับยิงสวนตัวทางวชิรวิทย์เข้าไปครับ โอ้โห คืนมาลูกนี้ ส่งมาที่ดุษฎี ดุษฎีพลิกเข้าซ้ายแล้ว ตะวันลูกนี้ยังติดครับจะสวนเร็วครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จิ้มออกมามีพื้นที่แล้วลูกนี้เข้ากลางมาเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะสวนกลับแม่นจริงๆครับสามประตูรวดเลยครับ
ประตูจากการยิงของผู้เล่นหมายเลขสิบหก
นี่ครับ
ณัฐนัน
จับแล้วผู้รักษาประตูออกมาพลาดครับ ลูกนี้ก็โล่งๆเลยครับ ณัฐนันท์สุขสันถาวรครับ ให้จุฬาขึ้นนำไปแล้วครับคู่นี้
โอ้โหสนุกจริงๆ
แน่นอนเลยครับลูกสวนกลับของจุฬาครับอันตรายจริงๆ ไหลมาครับ ออกไปด้านข้างตวัดมามหกพันธ์ลูกนี้เสาสองแล้วยังยิงไม่ได้ครับติดเซฟของนรเศรษฐ์ครับ ยิงไกลมาลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ออกไปให้ณัฐวัฒน์ ที่ทักษิณทักษิณได้อยู่ครับให้ดุษฎีเข้ากลางมาลูกนี้โดนลุมกินโต๊ะไปแล้วจุฬาจะ ไปลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห เนี่ยครับตี power play ไม่ได้ก็โดนสวนอย่างนี้เลยครับ โอ้โหใครจะไปเชื่อครับคู่นี้ ดูครับตัด power play ได้นะครับ ณัฐนันท์สุขสันต์ถาวรนะครับลูกที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้ด้วยครับ ถ้าแม่นลูกนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ kick in ครับจุฬา โดน pressing แล้วครับ ตักมาลูกนี้ไม่ถึงครับเอาถึงผู้รักษาประตูไหลต่อมาครับ เข้าทางแล้วเสาสองว่างแล้วลูกนี้โอ้โหมาแล้วครับสามประตูต่อสี่ครับ ดูครับสวนมาลูกนี้ก็ไม่น่าพลาดแล้วครับแนวรับของจุฬามีคนเดียว ป้ายมาก็ แปรสวนทางเลยครับมหกพันธ์ สามสี่ไปแล้วครับ อีกสามนาทีกับสิบเจ็ดวินาที เข้าที่ทักษิณ ออกไปมุมธง โอ้โหไม่เข้าครับลูกนี้ ยิงอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ณัฐวัฒน์ให้ดุษฎีพงศกรดุษฎีลูกนี้ ออกมามหกพันธ์แฉกพี่หมายมาเสาสองโอ้โห มหกพันธ์ขึ้นมาดุษฎี มหกพันธ์ มาแล้วโล่งๆโอ้โหติดเซฟนรเศรษฐ์ครับ เอ็มรับยังเหนียวแน่นครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดูอีกครั้งครับลูกจิ้มลูกนี้ครับมหกพันธ์ไปที่เสาสองนี่ครับเคลียร์ได้ทันทีเลยครับหลังจุฬา จิ้มเข้ามาก็โอ้โหสุดท้ายหมดเวลาการแข่งขันครับลูกนี้คู่นี้เดือดจริงๆนี่ครับปาการแกสะใจจริงๆครับโอ้โห ครึ่งแรกเกษมบัณฑิตนำ สองศูนย์ ครึ่งหลังจุฬายิงรวดเลยครับสุดท้ายจบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเอาชนะเกษมบัณฑิตสี่ประตูต่อสามครับมันจริงๆครับคู่นี้